<laughs> สวัสดีด้วยนะครับทุกท่าน คือจาก part ก่อนผมไปทำการว่าเชฟแมว ก็เลยโดนไล่ออกมาหาของกินด้านนอก มาทำอาหาร ไม่อีก โอ้สุกหรือยังวะ
สุกแล้ว
สุกหรือยังวะ
สุกแล้ว
สุกหรือยังวะ
สุกแล้วหัวพวกกูที่รอมึงเนี่ยสุกหมดแล้ว
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอโทษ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 โอเคครับทุกท่านสวัสดีกันด้วยครับทุกท่าน วันนี้พบกับผม FakerZTV แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Freedom Unite นะครับทุกท่าน ซึ่งจาก part ก่อนผมได้ไปทำการตีท่านเอียนคุ แล้วก็ได้ทำการซื้อชุด ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าประกอบชุดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวก่อนโอเคขอเลื่อนเมาส์หน้าจอโอเคครับท่านนี่คือชุดของท่านอาจารย์ท่านเอียนคุนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นชุดที่เหมือนกับตะขาบข้างบ้านกูมากเลย ไม่มีหนามทั้งตัว โอ้โหท่านอาจารย์ <laughs> เหมือนแค่เอาส่วนหนามส่วนเกาะด้านหลังของท่านอาจารย์มาทำประกอบเป็นชุด แบบนี้กูซื้อจากข้างบ้านห้าบาทยังได้เลย กูก็ต้องรวบรวมชิ้นส่วนให้พวกมึงทำยังได้เลยเนี่ย เอาเป็นว่าเรื่องนั้นช่างมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการตี monster ที่มีชื่อว่าเจ้าช็อกโกล่า ความจริงมันไม่ใช่ชื่อนี้หรอกความจริงก็คือมันมีหลายมีชื่อน้องไหนชื่อชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนู้นนี่มากมายแต่กูขี้เกียจอะชื่อมึงยาวเกินกูขี้เกียจอ่านเออมึงพอใจไหมเอาเป็นว่าเปิดคลิปมาก็ขนาดนี้แล้วนะเออไปล่ามอนกันดีกว่าอย่าให้ช้ากันเลยทุกท่าน อืมตูต้องมาลุยกับมึงตอนฝนตกแต่ว่านะท่าที่มึงโพสเมื่อกี้แม่งโคตรอุจจาตาเลยแล้วจากสภาพ map ใน map นี้โอ้โหนี่คือหนึ่งใน map ที่ผมไม่อยากมาสู้ที่สุดเพราะแม่งต้นไม้แม่งโคตรเยอะเลยโอ้โห กูเห็นสภาพแล้วกูไปหาข้อมูลมึงมาแล้วเรียบชอบตดใส่ monster ตดใส่พวกกูทำให้พวกกูใช้ยาเหี้ยอะไรไม่ได้เลยลองไปหาข้อมูลมาแล้วโอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออจริงด้วยภาคนี้มันมีราจังด้วยนี่หว่าพวกแกก็เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับราจังนั่นสินะเออฉันก็อยากเจอกับราจังเร็วๆเหมือนกันอยากเจอมากๆเลยมาช่วยแกช่วยเป็นหุ่นซ้อมมือให้ฉันก่อนก็แล้วกันนะเพื่อที่ฉันจะไปล่าเจ้าราจังเนี่ยช่วยอยู่นิ่งๆให้กูอ้าวเฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงเบ่งเบ่งพลังโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้หุ่นแม่งแฟบเลยโอ้โหแม่งแฟบแม่งแฟบเป็นฟองน้ำเลยแฟบฟึ่ง <laughs> แม่งแฟบเป็นฟองน้ำเลยเออแล้วที่หางมันคือภาคนี้น่าจะยังตัดหางไม่ได้นั้นน่าจะได้แต่ทำลายชิ้นส่วนน่าจะงั้นแล้วมันไปไหนมันโอ้แม่งไปนู่นแม่งไปสักไกลเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้แม่งมีเขาด้วยเหรอเขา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 ควาย <laughs> ไม่ไม่คือเขาควายนี่แหละเออขี้ขี้เกียจตั้งชื่อขี้เกียจเรียกเฮ้ยเดี๋ยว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 มันไปไหนมันไปไหนอ๋ออยู่ข้างๆเฮ้ยโอ้พวกแม่งตบแม่งเล่นตบซะไม่เหลือเลยคือหางหางมันถือเห็ดอยู่คือเห็ดแม่งเห็ดยักษ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
And his name is John C.
อันนี้ไม่อยู่นี่นี่เองอย่างนั้นเหรอเออเฮ้อเมื่อกี้มึงเล่นกูสนักเลยนะไอ้เหี้ยคราวนี้เดี๋ยวมึงเจอนี่ระเบิดไฟบะเอกเลยครั้งก่อนกูไม่สะใจกับท่านอาจารย์มาใส่กับมึงเนี่ยแหละเออ <laughs> เป็นไงโอ้โอ้โห นอนนอนสบายไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่นเออ เออไม่ต้องตื่นหลับให้พ้นพ้น <laughs> กูสะใจตัวเองโคตรสะใจชิบหาย <laughs> โคตรสะใจเลยภาคนี้แม่งเอาระเบิดมาใส่มอนนี่โคตรสะใจเลย <laughs> โอเค โอเคแล่สักหน่อยแล่สักนิดอ่าน่าจะได้สักกี่ชิ้นกันนะเออมันจะมีการ drop เห็ดไหมเนี่ยเออเห็นแกถือเห็ดอยู่ด้านหลังเออมันจะมีการ drop หรือเปล่าวะ อ่าขอลองแล่หน่อยโอเคสามชิ้นละเฮ้ยได้ชิ้นเหรอปกติได้แค่สามนะเออ คืออันนี้ที่บ้านมีเยอะแล้วอะคือกูไม่อยากได้ตรงหางเออตรงหางเออตรงหางแล่ได้หางเออนี้ที่บ้านกูก็มีเยอะแล้วล่ะคือกูไม่ต้องการเข้าใจไหมคือมึงจะมาทำไมกูไม่ต้องการ โอ้ย โอ้สรุปก็คือได้สามชิ้นเหมือนเดิมก็ไม่ได้อะไรโอ้ยทำเสียเวลาเสียเวลาจริงๆเอออยากลองดูภาพจบสักหน่อยเมื่อกี้กูวางระเบิดใช่ไหมเอออยากรู้ภาพจบเป็นยังไงวะ <laughs> โอ้โหโอ้แม่งตัวแม่งไฟลุกโคกเลยแม่งลุกยังกับ ปุ่มปุ่มโอ้แล้วมันแล้วมันทำอะไรมันยืนมานั่งมันยืนอยู่แล้วตัวกูทำอะไรโอ้โหตัวกูแม่งอยากกระเด็นออกมา โอ้ยเชื่อแม่งขำกูขำเลยทุก part อะ
The next day.
เอาละครับแล้วก็จบไปแล้วสำหรับการล่ามอนของเราใน part นี้เจ้าช็อกโกล่านี่มันก็ไม่ได้ร้ายกาจอะไรเลยเอ้ยมันก็เป็นแค่มอนธรรมดาธรรมดาเฮ้ยจะมาแหยมกับนักล่าอย่างพวกเราน่ะเหรอเป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้พวกเรานักล่าน่ะมีตั้งสามชีวิตเนี่ย มันมีแค่ชีวิตเดียวอย่าหวังจะมาสู้กับเราใช่เพราะกูมีใบชุบทั้งสามใบมึงยังไม่มีใบชุบแต่เผ่าพันธุ์มึงอาจจะโดนพวกกูกวาดล้างพวกแม่งไม่เอาของให้พวกกูสักที โอ้โห สุดยอดเอ้ยที่จริงผมมีภาพของ Monster Ecology ของเจ้าช็อกโกล่าตัวนี้มาด้วยแหละผมน่าจะเอาขึ้นมาแล้วล่ะ และถ้าถามผมว่าผมต้องการชุดของเจ้าช็อกโกล่าดีไหมผมขอบอกเลยว่าผมไม่ต้องการสุดๆเพราะว่าชุดของเจ้าช็อกโกล่าจากที่ผมได้ไปดูมาแล้วเนี่ยเออมันก็มีพลังป้องกันเยอะอยู่นะแต่ว่าเรื่อง skill เนี่ยผมไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่คือชุด ท่านอาจารย์หรือชุดเอียนคู่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันบวกพลังโจมตีระดับกลางบวกเลือด สามสิบแล้วก็บวกพลังความสามารถในการป้องกันธาตุไฟห้าคือชุดของเจ้าช็อกโกล่านี่มันบวกความสามารถด้านการความอิ่มความหิว ประมาณนั้นนะนะแต่ว่ามันไม่ใช่ความสามารถที่ผมต้องการสักหน่อยสักทีเดียว คือผมต้องการความสามารถในการโจมตีที่ดีอ่ะเออผมใช้ดาบยาวแล้วสักทีหนึ่งอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าถ้าใครอยาก craft ก็ craft เถอะนะพลังป้องกันตั้งต้นของมันก็สูงอยู่อ่ะแต่ว่าผมอัพชุดนี้แบบอัพแบบเต็มที่แล้วอ่ะเออ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องการยังไม่ต้องการในตอนนี้อ่ะนะเดี๋ยวค่อยไปด้านหน้ากันแล้วกัน ค่อยหาชุดของมันตัวอื่นเนี่ยจะเก่งกว่าตัวนี้ก็แล้วกัน <laughs> อ๋อละอ่าละโอเคอ่าได้ปลาทูน่ามากิน โอเค เดี๋ยวขอตัวไปง้อเชฟแมวสักแป๊บหนึ่งเอาปลาไปให้เออ คือเชฟจาก part ที่แล้วคือผมขอโทษนะเชฟคือผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้นจริงๆนะเชฟมันเป็นแค่การแสดงอะเงี้ยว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 เอาคือเชฟคือผมขอโทษจริงๆเอาคือผมขอโทษผมไม่มีอะไรจะพูดจริงๆอะเชฟเงี้ยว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 เชฟเอาเนี่ยผมเอาผมผมผมเอาปลามาให้อะเชฟเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่เชฟมานี่ผมเอาปลามาให้ด้วยนะเชฟชอบปลาไหมอะ อืมเงี้ยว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  ยังยังดีไม่พออีกเหรอเชฟคือผมต้องเอาปลาอะไรมาให้อีกอะ อืมเงี้ยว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 โอเคเชฟเดี๋ยว part หน้าผมผมหาปลามาให้อีกก็แล้วกันนะเชฟไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมหาปลาตัวใหญ่มาให้แน่นอน อืมเงี้ยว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 โอเคขอบคุณมากเลยโอ้โหเชฟใจดีกับเราแล้วโอเคได้เวลากินอาหารโอ้เชฟใจดีโอ้โห เอาละผสมเมนูเออรอมันนะเชฟเดี๋ยวผมขอผสมเมนูแป๊บหนึ่งเงี้ยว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  เงี้ยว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  เงี้ยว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  โอ้เชฟขอบคุณมากเลยโอ้อาหารโอ้อาหารโอ้อร่อยมากเลยเชฟโอ้โหโอ้เป็นเมนูที่ดีมากโอ้เชฟอร่อยมากเลยโอ้โห โอ้เชฟเชฟนี่ฝีมือดีมากเนี่ยโอ้โหเชฟ ขอบคุณมากเลยเชฟเชฟฝีมือดีขึ้นนะเนี่ยโอ้เชฟอร่อยมากเลยโอ้อร่อยจริงๆอืมเงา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  เอาละครับท่านแล้วก็จบไปสำหรับการล่ามอนของเราใน part นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าของร้านอยากรู้จริงๆว่ามีของอะไรมาเสริมเพิ่มเติมไหมผมไม่ได้เข้าร้านค้านานแล้วโอเคอ้าวโอ้เราชานภาคนี้มีเราชานด้วยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะเจอกันเราชานแต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอกอีกยาวเลยล่ะกว่าเราต้องไปเจอโอเคยาพร้อมของพร้อมเตรียมตัวสำหรับ part หน้าไว้ก่อน โอเคครับทุกท่านแล้วก็จบกันไปเอ้ยอะไรข้างหลังนั้นวะเฮ้ยอะอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันขึ้น Urgent Quest เหรอผมจำได้นะว่ายังเหลืออีก quest หนึ่งอะเฮ้ยขึ้น Urgent Quest แล้วเหรอใช่เหรอเออกูคือกูไม่อยากคุยกูกดข้ามเลยก็แล้วกันเออป้าป้าป้าไปหนึ่งเออเฮ้ย Urgent Quest จริงว่ะเฮ้ยมันตัวอะไรวะมันให้ครั้งนี้มันให้สู้ตัวอะไรวะ เออขอป้าไปหนึ่งขอดูมอนก่อน fuck เคซูป้าป้านี่บ้าป้าบ้าเปล่าเนี่ยคือ ผมเพิ่งเข้ามาในโลกมอนฮันไม่กี่วันเองนะนี่ป้าให้ผมสู้เคซูเลยเหรอเดี๋ยวนะ ไอ้ภาคไตนี่ ไอ้ภาค third นี่มันให้เราสู้กับจีจีน็อกเป็นญาติของมันจากของเป็นญาติของมันของเจ้าเกซู มันให้เราสู้ตอน quest สี่ดาวห้าดาว แต่นี่ป้าให้ผมสู้ตอน สามดาว ป้าบ้าปะเนี่ยฮะ นี่ป้าบ้าหรือเปล่า ผมจำได้นะมันมี quest เหลืออีกตัวหนึ่งอะผมขอเลื่อนหาดูก่อนตัวไหนวะ เอ่ออ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ่าขอชื่อมอนชื่อมอนอ๋อนี่ไงเพอร์ซิโพโดมตัวบ้าอะไรก็ช่างอะแต่ตัวตัวนี้ในเมื่อผมไม่มีโอกาสได้สู้เดี๋ยวขอเล่าประวัติมันสักหน่อยก็แล้วกัน เจ้าตัวนี้มันเป็นฉลามที่แหวกว่ายในทะเลทราย ผมเจอมันครั้งแรกก็ตอนภาคหนึ่งนั่นแหละ Monster Hunter Freedom อะเออไอตัวเนี้ยผมไปเจอมันคือมันไม่ได้เก่งนะท่านเขาบอกเลยมันไม่ได้เก่งแค่ hitbox มันน่ารำคาญ บวกกับการที่มันชอบว่ายในทรายทำให้เราไม่สามารถโจมตีมันได้ ต้องใช้ Sonic Bomb ให้มันกระโดดขึ้นมาก่อน คือต้องให้มันพังมาพังงาพังงาบนดินน่ะเราถึงจะฆ่ามันได้ คือมันไม่ได้เก่งเลย มันแค่น่ารำคาญบวกน่าเกลียดอะเออ ชอบแหวกว่ายในทรายทำให้เราโจมตีมันไม่ได้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ โอเคครับทุกท่านแล้วก็จบไปนะครับสำหรับการล่ามอนของเราใน part นี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และไม่ฝากลืมเติมใบตองขิงสาระแหน่ แล้วก็ถ้าอยากติดตามผมกด subscribe ตามได้เลยนะครับทุกท่านเอาละวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า